มาค่ะทุกคนวันนี้นะคะบีจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับท่าออกกำลังกายสุดฮอตฮิตอย่างท่าสควอทกันค่ะ ซึ่งสำหรับใครนะคะที่ออกกำลังกายเป็นประจำบีคิดว่าก็น่าจะคุ้นเคยกับท่านี้อยู่แล้วนะคะ ส่วนถ้าใครค่ะที่เพิ่งจะเริ่มต้นออกกำลังกาย หรือยังไม่เคยออกกำลังกายเลยอาจจะยังไม่ค่อยทราบดีนะคะ เพราะสำหรับท่านี้ค่ะถือได้ว่าเป็นท่าออกกำลังกายที่หลาย ๆ คนนิยมนำมาใช้กันมากที่สุดเลยนะคะ นั่นก็เพราะว่าเพียงแค่เราออกท่านี้ท่าเดียว เราจะสามารถบริหารกล้ามเนื้อหลาย ๆ ส่วนไปพร้อม ๆ กันได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อก้นนะคะ สะโพก ต้นขาหรือแม้แต่กระทั่งกล้ามเนื้อหน้าท้องส่วนล่างของเราด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเกือบจะทั้งหมดในส่วนของบริเวณ lower body ของเราเลยนะคะ และท่านี้ค่ะก็สามารถทำที่ไหนตอนไหนเวลาไหนก็ได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์อะไรใด ๆ เลยนะคะ ต่อมาเดี๋ยวบีจะพาทุกคนมาดูวิธีการทำท่านี้ที่ถูกต้องกันเลยดีกว่าค่ะ
ในตอนแรกเราจะเริ่มจากการยืนลำตัวตรง แยกเท้าทั้งสองข้างระยะห่างเท่าช่วงหัวไหล่ เปิดปลายเท้าออกเล็กน้อย ผสานมือไว้ระดับหน้าอก หรือว่าจะยื่นมือออกไปข้างหน้าก็ได้นะคะ เพื่อให้เราทรงตัวได้ดีขึ้นค่ะ ตามองไปข้างหน้า หลังตรงตามธรรมชาติ ยืดอกและเกร็งหน้าท้องไว้ด้วยนะคะ เท้าทั้งหมดจะต้องติดอยู่กับพื้น น้ำหนักตัวอยู่บนส้นเท้าค่ะ ต่อมาเราจะดันสะโพกไปด้านหลัง และค่อยๆย่อตัวหย่อนสะโพกลง ให้ต้นขาขนานกับพื้น และอยู่ในระดับเดียวกับหัวเข่านะคะ แต่ถ้าหากใครอยากจะเพิ่มความเข้มข้นของท่าให้มากขึ้น ก็สามารถย่อตัวลงให้ลึกขึ้นไปอีกก็ได้ค่ะ แต่ต้องไม่ลึกเกินไปจนทำให้หลังงอนะคะ จากนั้นเกร็งสะโพกและขา ออกแรงดันเพื่อลุกขึ้นมาอยู่ในท่าเตรียมค่ะ ส่วนข้อระวังสำหรับท่านี้ก็คือ เข่าจะต้องเปิดออกและเป็นแนวเดียวกับปลายเท้าเสมอ ตั้งแต่ตอนย่อลงจนถึงยืนขึ้นนะคะ ถ้าหากหัวเข่างุ้มเข้าหากัน จะทำให้เข่าได้รับบาดเจ็บ แถมยังทำให้เราไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อส่วนขาและสะโพกในการออกกำลังกายเท่าที่ควรด้วยค่ะ และเนื่องจากความแตกต่างของสรีระของแต่ละบุคคล และความยืดหยุ่นที่ต่างกัน เวลาที่ทุกคนย่อตัวลง หัวเข่าก็อาจจะเลยออกจากปลายเท้าได้ค่ะ ซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดปกติ ขอแค่เรารักษา balance เท้าทั้งหมดติดกับพื้น ก็ถือว่าใช้ได้แล้วล่ะค่ะ
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็รู้จักกับท่าสควอทกันมากขึ้นแล้วนะคะ รวมถึงประโยชน์แล้วก็วิธีทำท่านี้ที่ถูกต้องกันแล้วด้วยใช่ไหมเอ่ยสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นอะไรยังไง หรือว่าอยากจะให้บีแนะนำท่าออกกำลังกายท่าไหนอีก ก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ ส่วนคลิปวิดีโอต่อไปบีจะพาไปออกกำลังกายแบบไหน อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้บีขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย